สวัสดีครับเอ่อมื้อนี้สิมาเว้านะครับในส่วนของกลโกงนะครับอ่าในฐานะนะครับที่อ่ามีความรู้นะครับในส่วนของอ่าเกี่ยวกับอ่าภัยนะครับทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าภัยภัยทางอ่าไซเบอร์เนาะครับเนาะนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับมิจฉาชีพนะครับว่าจะเป็นของอ่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับหรือว่าอ่าแก๊งมิจฉาชีพนะครับที่แฝงตัวมานำ อ่า TikTok นำ LINE ต่างๆนะครับ ตอนนี้เขาเจ้ามีรูปแบบใหม่นะครับ รูปแบบซึ่งเชิญชวนนะครับให้ร่วมเฮ็ดกิจกรรมจะได้เงินนะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่ง TikTok ช่วงนี้หลายนะครับ TikTok ช่วงนี้มาหลายเลยนะครับที่ว่าอ่าเล่น TikTok อยากมีรายได้มื้อละห้าสิบอ่ามื้อละร้อยมื้อละสามร้อยมื้อละห้าร้อยหรือมื้อละพันนะครับ ซึ่งเขาจะใส่อ่าคำของเขา